มาเรียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
D.
D O G dog หมา dog หมาร้องบอกบอกบอก
Drawing,
การวาดเขียน
drawing.
การวาดเขียน
Dance,
เต้นรำ
dance.
เต้นรำ
Dolphin,
โลมา
dolphin.
โลมา
Drink,
ดื่ม
drink.
ดื่ม
Doctor,
แพทย์ หมอ
doctor.
แพทย์ หมอ
Drum,
กลอง
drum.
กลอง
Duck,
เป็ด
duck.
เป็ด
Doll,
ตุ๊กตา
doll.
ตุ๊กตา
Dirty,
สกปรก
dirty.
สกปรก
Desk,
โต๊ะ
desk.
โต๊ะ